สวัสดีครับ ผมพี่เลี้ยงเอนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่เลี้ยงอุ้มเล็กค่ะ พบกับพวกเราทั้งสองคนในรายการนักปฏิบัติธรรมเค้าคุยกัน สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ คุยกันเรื่อง
วันนี้ค่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ ชาวต่างชาติเขาทำบุญกันอย่างไร
เออผมว่า เราชาวพุทธ เราก็มีวิธีการทำบุญของเราหลากหลายใช่ไหมเออแล้ว
ใช่ค่ะ
ต่างชาติเนี่ยเขาเออแล้วเขาทำบุญกันยังไงบางคน
เขาทำยังไง
มีกุศลมาส่งผล เป็นมหาเศรษฐีก็มีบางคน
ใช
อยู่ดีบ้านหรูบางคนกินหรูอยู่สบายก็มี
่
เออ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ เออว่าเขาเขามีอันนี้ส่วนหนึ่งที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งเท่านั้นนะนะครับเออ นะครับ คราวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าบ้านเราอะทำทานกันยังไงทำบุญกันยังไง นะครับ
ค่ะ
นะครับ บ้านเราส่วนใหญ่แล้วทำทานกันยังไงครับ
ที่แน่ๆเลยก็เราเห็นทุกเช้าก็ใส่บาตร
อืมอันนั้นใส่บาตรคือเราสละ
สละ
อาหาร
อาหารใช่ค่ะ
อาหารใช่ไหมอาหารน้ำดื่มอันนี้อยู่หมวดเดียวกันนะขนมน้ำเอ่อนะครับอยู่หมวดเดียวกัน เออแล้วก็นอกจาก งานกฐินก็ สละทรัพย์บ้างใช่ไหม
สละทรัพย์บ้างใช่ค่ะ
เออ ถวายสังฆทานใช่ไหม เออสละทรัพย์ก็เป็นทรัพย์
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ หมวดสังฆทานของใช้ก็ว่าไป
ค่ะ
แล้วของเราก็มีอะไรบ้างครับประเภทสร้างกุฏิวิหารอุโบสถใช่ไหมอ่าอันนี้ก็เป็นหมวด
อ่าใช่ ใช่ค่ะถวายที่ดินอย่างนี้
ที่อยู่อาศัยไป
ที่อยู่อาศัยค่ะ
เออ ใช่ไหมครับ แล้วก็มีอะไรอีกของเราบ้านเรา ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟก็เป็นปัจจัย
ก็ได้ เออ
เออค่าน้ำค่าไฟก็อยู่ในหมวด
ก็อุปเออเป็นชายเป็นหมวดที่อยู่อาศัยอุปโภคบริโภค
ที่อยู่อาศัย อืม
เออใช่ไหมอ่ะเป็นอ่าผู้ประเภทประเภท
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็
บริ
หมวดพาหนะก็มีนะคะเช่น
เออหมวดพาหนะก็มี
เช่นส่งเสริมการเดินทางของพระภิกษุสงฆ์อย่างเงี้ยค่ะ
ผมเคย
ของผู้ปฏิบัติธรรมก็ได้
ผมเคยไปช่วยอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นช่วงที่ติดโควิด แล้วมีพระที่ท่านไปจารึกที่อินเดียแล้วกลับไม่ได้ เออแล้วไป
เพราะว่า
ติดอยู่ที่นั่นนะครับก็เลยต้องอยู่ต่อ
ไม่มีปัจจัยกลับใช่ไหมคะหรือว่า
อ่ะไม่ใช่ครับคือคือเขาล็อกดาวน์กันหมดเลย
อ๋อ
แล้วท่านก็เลยต้องอยู่ต่อที่นั่นก็คือต้องล็อกดาวน์อยู่ต่อที่นั่นแล้วคราวนี้
งานเข้าเลย
ตอนที่เอาแล้วตั๋วมันก็มันก็ต้องเลื่อนอะไรแล้วมันมีค่าใช้จ่ายผมก็เออผมก็ช่วยแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
เออก็ช่วยปัจจัยท่านไป
อืมโมทนาสาธุค่ะ
อืมผมว่าอะไร
ช่วงนั้นก็ลำบากกันเยอะเลยใช่คนที่อยู่เมืองนอกบางคนก็แบบไม่ได้มีแบบเปิดหัวแบบเปิดตั๋วแบบ
อืม
refund ได้หรือ change ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมเราจะมีปัญหา
อืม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  อ่ะ
คือมันมีค่าใช้จ่าย <laughs> ใช่
ครับใช่ ส่วนใหญ่เขาก็ให้เลื่อนอยู่แล้วใช่ไหมตั๋วเขาก็ให้เลื่อนอยู่อืม
ถ้าเขาใช่ถ้าเขาช่วยค่ะ
นะครับ อ่ะนอกนั้นก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราตีเป็นหมวดก็จะเป็นหมวดปัจจัยสี่
ปัจจัยสี่
อาหารเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมผ้าไตรจีวรเราก็ถวายกันผ้าอาบน้ำฝนเลยใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคใช่ไหม
ยารักษา รักษาโรค
เออ
มีหมวดติดต่อสื่อสารไหมคะ communication เทคโนโลยี
มี สมัยนี้ก็มีอยู่แล้วใช่ไหมกลุ่มเราก็ทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ติด
ใช่ค่ะ
ติดต่อสื่อสารอินเทอร์เน็ต
Wi-Fi อินเทอร์เน็ต
เออ ฟรี Wi-Fi นี่เราไปทำกันมาสี่ที่นะ เออ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ของของของคนไทยเอาเอาคร่าวๆประมาณนี้
มีประโยชน์มากเลยใช่ค่ะ
นะครับ <coughs> คราวนี้ถ้าเป็นต่างชาติคุณคิดว่าเขาเขาจะทำยังไงกันได้อาถามแชทก่อน เดี๋ยวผมมีเฉลยแล้วบอกให้ครับ
<laughs>
ไม่ได้ต่างจากบ้านเราเลยแต่ว่ารูปแบบเขาปรับเปลี่ยนไปตามภูมิภาคนั้นๆเออ
อืม
อ่ะแชทบอกว่ามีบริจาคตามปกติ ต่างชาติเขาก็มีใช่ไหม donate
ค่ะ โดเนท
donate ใช่ไหม donate องค์กรต่างๆบ้างใช่ไหม เออ อ่าหรืออย่างเช่นของ มิสเตอร์ Beast คุณเคยดูรายการ มิสเตอร์ Beast ไหม
เคยค่ะเขาก็จะ
เขาจะมีอยู่สามช่องของเขาใช่ไหม
ทำ mission เขาใช่
อ่า มิสเตอร์ Beast เนี่ยเขาก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่เอาไว้สำหรับ donate โดยเฉพาะคือเขาไปสร้างที่อยู่อาศัยให้กับ ประเทศที่ขาดแคลนที่อยู่อาศัย
แอฟริกาใต้เนี่ยค่ะอืม
แล้วก็ไปสร้างระบบ โซลาร์เซลล์บ้างไฟฟ้าบ้างสร้างระบบการสื่อสารบ้าง ใช่ไหมอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม
ใช่ ล่า มีอยู่ อี พี หนึ่งอุ้มเล็กดูเหมือนเขาทำแทงน้ำให้เอธิโอเปียหรือสักอะไรสักที่เนี่ยค่ะหมู่บ้านแอฟริกาใต้อะโอ้แบบเขาดีใจกันใหญ่เลยคนทั้งหมู่บ้าน
อืม ใช่
แทงน้ำไม่มีน้ำใช้
เห็นไหมเขาก็ทำแต่อันนั้นก็คือระดับที่คือเขามีกำลังที่จะทำได้
ใช่เขารวยมาก
ใช่ไหมเออบางคนหรืออย่างเช่นบิลเกตทำอะไรครับเปิดเป็น Bill and ชื่อภรรยาเขาว่า Foundation เป็นองค์กรที่สนับสนุนการศึกษาบ้างเลยใช่ไหม เออ ส่วนใหญ่พวก รวยๆเขาก็จะเปิดเป็นองค์กร ใช่ไหมสนับสนุนนะครับ อืมอันนี้ก็อันนี้คือ อ่าอันนี้เอาอันที่เรารู้จักกันนะครับ ส่วน คราวนี้ถ้าหากว่าเอาเป็นแบบคนบ้านๆเลยอะไรคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้มาดูอีกอย่างนะครับ ในรัสเซียนะครับ คุณเชื่อไหมว่าคนรัสเซียเขาก็ทำบุญกัน รู้ไหมว่าถ้าเอาคราวนี้เรามาดูก่อนรัสเซียเขามีโบสถ์
เพื่อ
ส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาคริสต์กันใช่ไหมเออส่วนใหญ่เขาก็จะบริจาค
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
ทำให้โบสถ์บ้างใช่ไหมเออบำรุงศาสนาเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมเออครับ
ใช่บอก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้ มันมี <laughs> คือมันมีอยู่อีกอันหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าอ่าอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า อ่า อ่าเป็นคลับของมอเตอร์ไซค์ สำหรับคนที่ขี่บิ๊กไบค์
อืม
อ่า อันนี้คนที่ขี่บิ๊กไบค์เนี่ยในรัสเซียเนี่ยเขาจะมีอยู่คลับหนึ่งเขาเรียกว่า อ่า Bike Post
ใช่พอ
Bike Post เนี่ยก็คือจะกระจายอยู่ทั่วประเทศรัสเซียเลย คุณขี่ไปไซบีเรียอะไรก็มีนะครับเออถ้าอันนี้สายบิ๊กไบค์นะครับอันเนี้ยคราวนี้
อืม
Bike Post เนี่ยเขาทำอะไรกัน เขาทำบุญกันครับ
หมายถึงว่า
งงไหม
หมายถึงว่ารวมตัวกันไปที่ต่างๆเนี่ยเหรอคะไป
อ่ะอย่างของบ้านเราก็แก๊งมอไซค์รวมตัวกันไปทำบุญติดเครื่องกรองน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรนู่นนั่นนี่ใช่ไหม
สถาน อ่ะ ใช่ นั่นนี่แจกเสื้อผ้า
แต่อันนี้ครับเขาทำแบบนี้ครับ
ให้เด็ก
เขาจะเปิดบ้านเขาเป็นที่พักสำหรับนักเดินทางมอเตอร์ไซค์
ด้วยกัน
ใช่ด้วยกันแล้วเขาก็จะกระจายอยู่ในทั่วประเทศเลยครับสมมติถ้าคุณมาเมืองนี้คุณก็เปิดเลยไบโพสมีที่ไหนบ้าง
อื ม
เออแล้วคุณก็ไปถึงปุ๊บคุณไปนอนฟรีเลยเขามีอาหารให้ฟรีอาบน้ำฟรี เพราะว่าที่รัสเซียเนี่ยค่อนข้างอากาศหนาว
ดีจัง
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีห้องซาวน่าให้
หนาวมาก
เขาจะมีอาบน้ำอุ่นให้เขาเรียกว่าอาบน้ำแบบรัสเซีย การที่
ก็เป็นไปได้
การที่คนที่เขาเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยที่เขาอยู่ในชมรม บิ๊กไบค์เนี่ยที่เขาทำแบบนี้หมายถึงว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
เขาให้ที่อยู่อาศัย
ใช่ป่ะ
กับสาธารณะ ใช่
เออแต่ว่าอาจจะเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ถือว่านี่ก็คือการสร้างกุศลในกลุ่มของเขาถูกต้องไหม
อืมอืม ก็ ในกลุ่มของเขา
เออแล้วเขาบอกว่าใครก็ได้ที่บิ๊กไบค์มาเขาต้อนรับหมดแต่ว่าในรัสเซียเนี่ยการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
อืม
มันยังเป็นกลุ่มเล็กอยู่เพราะว่าอากาศบ้านเขาค่อนข้างหนาว ส่วนใหญ่เขาจะนิยมรถกันดีกว่าเพราะว่ารถยนต์มันจะมีฮีเตอร์ทำความร้อนได้ใช่ไหมเออขี่มอเตอร์ไซค์มันค่อนข้างน้อยนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นกลุ่มเขาก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับเออ
อืม
การที่เขาให้ที่อยู่อาศัยก็คือเขากำลังสร้างกุศลเกี่ยวกับ
ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยไม่พอ บางบ้านเขา เขาซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทำนู่นนี่นั่นด้วยเป็นไงครับ
ก็ได้พาหนะไปด้วย
ได้พาหนะไปด้วย
ใช
ใช่ไหม่ แล้วคุณไปนอนเสร็จปุ๊บนี่เป็นไงครับเขามีน้ำให้อาบมีอะไรให้ด้วยถูกต้องไหมแถมมีอาหารให้กินฟรีด้วย
<laughs> ถ้าหากว่า ได้อานิสงส์เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่ไปมีศีลดีอย่างเงี้ยก็จะยิ่งตัวคูณเยอะ
อืม ใช่จังหวะที่เจ้าของบ้านมีอาหารดีเป็นไงครับ เขาเลี้ยงคุณดีเลยถูกต้องไหม
ใช่
เออเห็นไหมเขาทำทั้งที่อยู่อาศัยกับการเดินทางแล้วก็ทำอาหารด้วย
จริง
อ่าเห็นไหม อันนี้คือให้ทานนะครับใช่ไหมหรือ
ใช่
อ่า มี biker ครับเขาไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่เนปาล แล้วคราวเนี้ย ในคณะที่เขาไปอ่ะรถมันยางรั่ว รถยางรั่วทำไงอ่ะคณะนั้นทั้งคณะมีอยู่ประมาณสักสิบกว่าคันไม่มีใครมีที่ปั๊มลมเลยสักคันหนึ่ง เผอิญเนปาลเนี่ยเส้นทางเขาจะติดกับอ่าจีนใช่ไหม นะครับมี biker ของชาวจีนครับขี่มาสองคนสามีภรรยาเห็น biker คณะนี้กำลังมีปัญหากันเขาจอดไปช่วยครับแล้วเขาพกเครื่องปั๊มลมมาด้วย
มัน มันก็บุญมาช้อนจริงๆนะ <laughs> เขาทำมา
เออ เห็นไหมครับว่าใช่เขาทำมาอย่างบ้านเราก็มีใช่ไหมบางคนรถเสียข้างทางอะไรเงี้ยก็ลงไปช่วยกัน
มีคนช่วย
เอออย่างเช่นรถเสียก็ช่วยกันเข็น ก็ได้ใช่ป่ะเออ
ใช่ค่ะ แต่มันก็มีบางคนนะคะที่ไม่มีใครมาช่วยเลยก็ไม่
ใช่เออขอให้คุณมีบุญเนี่ยเดี๋ยวมีใช่ป่ะเดี๋ยวมีคนมาช้อนเอง
ใช่
นะครับเห็นไหมว่าต่างชาติเขาก็ยังทำกันเลย
จริง
เห็นไหมถึงเขาจะไม่ได้แบบเออแบบทำเหมือนเราใส่บาตรทุกวันอะไรทุกวันใช่ไหมเขามีโอกาสเขาสร้างเขามีโอกาสเขาชนะใจตนเองเขามีโอกาสเขาเสียสละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมบางคน อ่าอย่างอย่างถ้าเป็นฝั่งตะวันตกเนี่ยบางทีเขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นแฟนกันเนี่ยยังต้องแชร์ค่าอาหารกันเลยใช่ป่ะ
อืมอเมริกันแชร์
เออใช่ไหมแต่บางคนใจดี
ค่ะ
เลี้ยงเพื่อน
โอเค
ก็คือเลี้ยงอาหารถูกต้องไหม
My treat my treat
ใช่ป่ะเออ
เออเขาจะพูดว่า my treat
นะครับ อืม
อืม
เห็นไหมว่าเขา
แล้วก็ที่เห็น
เชิญเชิญ
ส่วนใหญ่ก็ลงกับให้ทานเขาเรียกว่านะเหมือนแบบ พาสัตว์ที่แบบเหมือนตกทุกข์ได้ยากไปรักษาอย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือน
อ่า
สัตว์ป่าหลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือใช่ใช่เออก็มีคนที่ทำเกี่ยวกับ
ด้วย อืม ก็มี
อ่าเกี่ยวกับดูแลสัตว์ก็มี ใช่ไหมเออ
ค่ะ
หรือ บางคนก็เลี้ยงเห็นเห็นสุนัขเห็นแมวจรใช่ไหมก็เก็บมาเลี้ยงก็มีใช่ป่ะเออแล้วก็
เก็บมา ใช่ เหมือนบ้านเราเลยใช่
เออ นะครับ เห็นไหมครับว่าอ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพรวมๆเห็นว่าว่ามันไม่ได้ต่างเลยจากบ้านเราเลยคนในโลกเนี้ยเขาสามารถสร้างกุศลอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ก็ทำได้
ใช่ค่ะ
แค่เรา
จริง
เออมีจิตน้อมไปทางกุศล
แค่เรามีจิตกุศล
ใช่เท่านั้นเองใช่ไหมครับส่วนที่เหลือการรักษาศีลเนี่ยมันเป็นเบสิกพื้นฐานของของโลกนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะทุกคำทุกศาสนาเลย
ใช่ไหมเราไม่ไปเบียดเบียน เออ
ก็จะสอนไม่ให้เบียดเบียน
นะครับ
จริง อย่างที่อุ้มเล็กศาสนาคริสต์เคยเป็นมาก็ ใช่ค่ะก็คือให้รักกันน่ะเน้นเลยเน้นว่าให้ความรักกันเพราะว่าความรักก็คือความเมตตานั่นเองอะค่ะอืมก็คือไม่เบียดเบียนให้คิดถึงใจเข้าใจเรา
อืม อืม
หลักบัญญัติสิบประการก็คล้องกับศีลห้าของศาสนาพุทธจริงๆอืม
อืม ศาสนาอื่นอิสลามก็ให้อยู่บนการไม่เบียดเบียนเหมือนกัน
จริง
ใช่ไหมเออไม่ได้ต่างอะไรกันอย่างเลยจริงๆนะว่ะ
ใช่ จะเน้นเรื่องแบบให้ให้
เออ
ให้เห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะเห็นใจสัตว์โลกด้วยกันอะไรเงี้ย
ใช่ เออ แล้วเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเห็นไหมอย่างอย่างเช่นเวลามีเหตุการณ์ <laughs> อะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งเนี่ยสมมตินะอ่ะอย่างเช่นอ่ามีประเทศหนึ่งเกิดแผ่นดินไหวแล้วแบบใช่ไหม ทั่วโลกก็มาช่วยกันหรืออย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนั้นบ้านเรามีน้องๆเข้าไปติดอยู่ในถ้ำใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ทั่วโลกให้ความช่วยเหลือเลย
แล้วทั่วโลกก็มา ใช่ค่ะน้องทำบุญมาดีมากเลย
ใช่ไหมครับถึง
ใช่
เห็นไหมว่าว่า คนเหล่านี้เขาพร้อมที่จะสร้างกุศล แต่ว่าจะสเกลเล็กสเกลใหญ่แล้วแต่ใช่ไหมอย่างบางคนก็รวยหน่อยก็ตั้งเป็นองค์กรขึ้นมาบางคนก็รวยน้อยหน่อยก็เอาบ้านตัวเองเป็น
ใช่
ให้เป็นที่พักอาศัย
แต่ทำได้หมด
ใช่ไหม เออทำได้หมดใช่มันอยู่ที่คุณว่าคุณคิดจะทำหรือเปล่านั่นเอง
ถ้าคิดจะทำใช่
เอออย่าลืมนะครับคุณเราชาวพุทธมีคู่แข่งกันนะต่างชาติเขาก็พัฒนา
<laughs>
ใช่ไหมเขาก็ speed กันนะเออเขาก็พัฒนานะ
พัฒนาจิตเขาเหมือนกัน
เออ นะครับ
เราก็ทำได้นะคะเดี๋ยวนี้ใช้เฟซบุ๊กให้ประโยชน์ก็แชร์เห็นคนแบบ เขามีช่องทางแบบเอออะไรเงี้ยเราก็แชร์ให้คนอื่นเขาทราบบ้างอะไรเงี้ยก็ถือว่า
อืม
เป็นส่วนหนึ่ง
แปลว่าช่วยแชร์แชร์เลยใช่ไหมลิงก์มิจฉาชีพช่วยกันแชร์
ของบุญ ใช่ <laughs> อันนี้น่ากลัวรีวิวฉาชีพ
<laughs>
<laughs>
เตือนภัย
ช่วยแชร์มิจฉาชีพ
เตือนภัยก็ได้ใช่ป่ะเอออย่าโลภนะอย่าเห็นแก่
ใช่ใช่ใช่
แก่ความความโลภใช่ป่ะบางทีอ่ะอย่างเช่น
นะคะ
ยกตัวอย่างอะไรนะมีคนเขาอ่า รับซื้อพระรับซื้อแบงค์ เออแบงค์เก่าๆใช่ไหมของแบงค์จริงๆอะแบงค์ราคามันไม่ได้แพงมากเท่าไหร่หรอกใช่ป่ะ
อ๋อ แล้ว แล้วเขารับซื้อจริงๆไหมคะเห็นเห็นคุณยายชอบส่งมา
เขาเป็นมิจฉาชีพ เขาส่วนใหญ่
ยายโลภยายโลภอยากได้
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นมิจฉาชีพ พอเราส่งรูปส่งอะไรไปติดต่อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอันดับแรกนะครับ
อืม
คุณต้องไป อ่าอะไรนะทำใบ อ่าอะไรนะ ทำใบประกันก่อนหรือใบรับประกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบ ต้องไปเข้าสมาคมเสียตังค์หก ร้อยสองสามร้อยอะไรเงี้ยนะครับเออทำใบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวคุณต้อง นั่นแหละแต่เขาจะหาเลยคุณเสียเงินเรื่อยๆ
โห
พอทำใบเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเสร็จอ่าคือคือมีใบการันตีเรียบร้อยเสร็จปุ๊บต่อไปก็จะอะไรครับ ก็จะให้คุณเสียภาษีอีก สามพัน บ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าให้คุณเขาตั้งตัวเลขสูงๆไว้หลอกคุณ
อืม
ใบนี้นะแลกแลกได้ แปดหมื่น ใบนี้แลกได้แสนหนึ่ง อ้าวแล้วคุณบอกโอ้โหเรายอมเสียร้อยสองร้อยสามร้อยเพื่อที่จะไปเอา แปดหมื่น เอาแสนหนึ่ง ใช่ป่ะเออ
กินแบบ
แล้วก็เสียภาษีอีก สามพัน โอ้โหอีก สามพัน เพื่อที่จะไปเอาอีก แปดหมื่น สรุปสุดท้ายเป็นไงครับ <coughs> พอเหยื่อเริ่มรู้สึกตัว พี่ผมขอเงิน เงินประกันคืนได้ไหมผมขอเงินค่าใบรับรองคืนได้ไหม ปิดเพจหนีไปเลย อืมแบบนี้เราก็เตือนภัยได้ใช่ไหมครับ อ่านี่มี มีในแชทบอกว่าชาวต่างชาติเหมือนกันแฟนชอบบริจาคทุนการศึกษา นะครับ ให้เด็กใน
สาธุ
แอฟริกาอืมก็ได้ใช่ป่ะ หรือบางคนเขาเสียสละตัวเองไปเป็นครูสอนภาษาก็มีผมว่ามีเพื่อนคนหนึ่ง
ใช่ เอออุ้มเล็กก็มีเพื่อนคนหนึ่งเหมือนกัน
เป็น เป็นคนอ่ามาจากเป็นอ่าเป็นลูกครึ่งอียิปต์ไทยอียิปต์ เออแล้วเขาพูด
ก็ตาม
ภาษาอังกฤษได้แล้วเขาพูดภาษา อ่าเขาเรียกอะไรนะ นั่นแหละที่มันมันเป็นเขาเรียกอะไรนะภาษาที่มันยึกยือยึกยือยึกยือครับ
ภาษาอาหรับเหรอคะ
เออใช่ภาษาอาหรับเขานั่นแหละเขาพูดได้ด้วย
ไม่เขาโอเค
เออ นะครับแล้วเขาว่างเสร็จปุ๊บเขาก็มาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ผมก็ไปเป็นนักเรียนเรียนจนกลายเป็นครูกับนักเรียนเป็นเพื่อนกันเลย
อ๋อ
<laughs>
ใจดีมากเลย
ก็แบบนี้เห็นไหมเออเขาก็สร้างกุศลสารพัดวิธีที่เขาจะทำได้ใช่ไหมคุณมีทรัพยากรอะไร ใช่ไหมคุณมีมะม่วงคุณก็เอามะม่วงไปแจกคนแถวบ้านบ้างใช่ไหมเออ
ใช่ ถ้าเรามีความแหละเรามีความรู้ภาษาอังกฤษเราก็เอาความรู้ภาษาอังกฤษไปสอน
อืม ใช่ไหม
อืม
นะครับ ก็ฝากไว้นะครับว่าวันนี้ อี พี นี้ก็จะให้ดูว่าเอออย่างของเราไม่ใช่ว่ามีแค่ศาสนาพุทธทำกุศลอย่างเดียว ศาสนาอื่นเขาก็ทำทั่วโลกเขาก็ทำ นะครับแล้วเขาทำแบบเห็นไหม
จริง
เขาก็ทำในสิ่งที่เขามีแล้วเขาก็เห็นว่าจิตก็เป็นกุศลน้อมไป
ค่ะ ใช่
นะครับ ก็ ฝากไว้ให้คิดฝากไว้ดูแล้วกันนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่อุ้มเล็ก
ไม่มีค่ะ ก็ ทำในสิ่งที่เราทำได้อะค่ะอืม แค่คิดจะทำก็
ครับ
เป็นกุศลละ
โอเค อ่ะ ก็ ลาเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปโมทนาบุญเนี่ย
ค่ะ
มีใครก็ทำอะไรกันบ้าง <laughs> แค่โมทนาก็ได้บุญแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะด้วยจิตจริงนะ
นะครับ ก็ได้ที่ใจไปก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ ใช่
โอเค ลาเลยครับ
ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการในวันนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมถามคำถาม ตอบคำถาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคผ่านเลขที่บัญชี คิว อาร์ Code YouTube Member และ YouTube Thanks สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ